สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจลาวอีสานล้านช้างช่วงนี้สินำเสนอผญาไปก่อนเด้อเอาเรื่องผญาไปล้วนๆความจริงก็สิมีวัฒนธรรมประเพณีหลายอย่างของลาวอีสานล้านช้างมื้อนี้สิมาเว้าเกี่ยวกับผญาเปรียบเทียบหลายบทนำกันครับผมถอดออกมาจากกลอนลำของอีพ่อเดชาหมอลำเดชาอันเล่าเว้าถึงก่อนล่ำพญามีมีพญาหลาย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 บทที่ในก่อนล่ำนั้นมื้อนี้สิแปลให้ฟังจักเล็กจักน้อยเอาประมาณจักสามนาทีเราบอกพอเลยอีหลาคำแพงสามนาทีเราบอกส่งสัญญาณมาอันแรกเราบอกว่าย่ามกินบ่เรียกย่ามเวียกจังเอิ้นใส่พะนะว่าคนอันนี้ล่ะเพิ่นเปรียบไว้คนเห็นแก่ตัวย่ามกินบ่เรียกย่ามเวียกจังเอิ้นใส่เปรียบไว้ซุ่มเห็นแก่ตัวคันกินลาบงัวลาบเป็ดลาบไก่บ่เห็นเอิ้นมาใส่เทิงปิดเทิงอ่ำบัดยามเพิ่นสิทำเวียกนั่นเวียกนี่แม่นว่าเขาไปลี้ก็นำเอิ้นนำขานนี่ล่ะเป็นสันดานของคนบ่คองย่ามกินบ่เรียกย่ามเวียกจังเอิ้นใส่อาจารย์แปลแบบนี้บัดที่นี่อีกอันนึงเราบอกว่าอีกอันนึงเราบอกว่าเฮ็ดต่างลี่ขี้ต่างเศร้ามีแห้งเฮ็ดเวียกหมายถึงว่าคนทำงานก็สักแต่ว่าทำไปทำไปวันๆให้มันหมดเวลาไปเฮ็ดต่างลี่บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดเลยขี้ต่างเศร้ามีแห้งไปเข้าห้องน้ำห้องส้วมบ่ออกมาจักเที่ยแล้วต่างเจ้าของได้นั่งเศร้ามีแห้งเดี๋ยวนี้มีห้องน้ำห้องส้วมเนาะสมัยแต่ก่อนแม่นไปป่าก็ได้ไปนั่งอยู่ป่านั่งขี้บ่ออกมาจักเที่ยเพิ่นว่าเฮ็ดต่างลี่ขี้ต่างเศร้ามีแห้งพะนะว่าสิถ่มน้ำลายให้เหลียวเบิ่งปองสิเต้นความห้องให้เหลียวเบิ่งหนามสิถามคนให้เบิ่งหน้าผ้าเข้าอย่าฟันแห้งของเพิ่นแพงอย่าเข้าใกล้ขอได้อย่ายามขอบ่ได้อย่าลาบสิแปลให้เทละอันสิถ่มน้ำลายให้เหลียวเบิ่งปองแต่กี้เฮานั่งนอกซ่านเด้สิถ่มลงไปเนี่ยให้ให้เบิ่งเป็นผญาคำสอนเด้อช่วงนี้เด้อสิให้เบิ่งว่าใต้ตารางน่ะมีอิหยังบ่มีผู้มีคนบ่ถ่มลงไปน่ะแล้วเฮานั่งอยู่นอกซ่านแต่ก่อนสิถ่มน้ำลายให้เหลียวเบิ่งปองสิเต้นความห้องให้เหลียวเบิ่งหนามสิเต้นความน่ะให้เหลียวเบิ่งแน่ทางหน้ามันมีหยังบ่สิถามคนให้เบิ่งหน้านี่สิถามเขาน่ะให้เบิ่งแน่เขาอารมณ์เป็นจังใดเออหน้าบูดหน้างอบ่หรือหน้าใจดีให้ฮู้จักเขาให้ถูกยามสิถามคนให้ให้เบิ่งหน้าผ้าเขาอย่าฟันแห้งมีดมันเข้าผ้าน่ะมีดน่ะผ้าเขาอย่าฟันแห้งของเพิ่นแพงอย่าเข้าใกล้หมายความว่าอะไรที่เขาหวงอะไรที่เขารักอย่าไปเข้าใกล้ของเขาของเพิ่นแพงอย่าเข้าใกล้ขอได้อย่ายามขอบ่ได้อย่าลาบ บางอย่างเราไปขอเขาอยากได้ของเขาเขาให้ก็ขออยู่นั่นแหละขออยู่นั่นแหละเห็นว่าเขาใจดีเขาให้ก็ขออยู่นั่นแหละขอได้อย่ายามแต่ถ้าว่าขอไม่ได้อย่าลาบ บางในคำว่าถ้าขอไม่ได้อย่าพึ่งอย่าพึ่งเข็ดอย่าพึ่งกลัว บางครั้งไปขอข้างหน้าเข้าไปเขาขอครั้งต่อไปเขาอาจจะให้ก็ได้สินะขอได้อย่ายามขอบ่ได้อย่าลาบมื้อนี้เป็นการแปลลักษณะแปลผญาเด้อตั้งแต่ ตั้งแต่ผญาเปรียบเทียบยามกินบ่เวียกยามกินบ่เรียกยามเวียกจังเอิ้นใส่นี่ล่ะเปรียบไว้คนเห็นแก่ตัวเฮ็ดต่างลี่ขี้ต่างเศร้ามีแห้งอันนี้ก็คนเห็นแก่ตัวอันนี้ผญาบัดนี้มาผญาคำสอนสิทมน้ำลายให้แล้วเบิ่งปองสิเต้นความห้องให้แล้วเบิ่งหนามสิถามคนให้เบิ่งหน้าผ้าเขาอย่าฟันแห้งของเพิ่นแพงอย่าเข้าใกล้ขอได้อย่ายามขอบ่ได้อย่าลาบมื้อนี้แปลผญาซ้ำนี้ก่อนมื้อหน้ามาแปลต่อสวัสดีครับสวัสดีครับผม